สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ KhunTao ก็จะมา พูดคุย จริงๆจะมาตอบคำถามที่หลายคนมากถามมาว่า KhunTao เจอกับสามียังไงนะคะ ก็คิดอยู่นานมากแล้วก็คุยกับสามีแบบเขาจะโอเคไหม จริงๆตัว KhunTao เองอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกสามารถเล่าได้ในส่วนที่สามารถเล่าได้เนาะ แต่ว่าเราก็เกรงใจสามีว่าสามีเขาจะโอเคไหม ก็คุยกันเรื่อยมา เขาก็เลยแบบโอเคตกลงคุยได้นะคะ จริงๆเขาก็อยากจะมานั่งด้วยแหละ แต่ว่าวันนี้เขาไปทำงานนะคะ KhunTao ก็ไม่รอแล้วค่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือต้องเกริ่นยาวนิดนึง เรื่องของเรื่องตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า KhunTao อายุประมาณ 20 21 ค่ะ 21 ปี เพิ่ง 21 ปี แล้วตอนนั้นแม่ป่วยหนักใช่ไหมคะ เราก็ขณะที่เรากำลังเรียนอยู่ที่รามคำแหงปีสุดท้ายแล้ว ที่กรุงเทพพอแม่ป่วยเนี่ย เราก็ กลับไป ดูแลแม่นะคะ จริงๆที่บ้านก็จ้าง คนดูแลแล้ว แต่ว่าก็คืออยากจะให้มีลูกสักคนเนาะไปอยู่กับแม่อยู่ใกล้ชิดแม่ เพราะว่าพี่สาว2คนเขาก็ทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็พี่ชายก็ทำงานที่ชัยภูมิแหละ ก็มีกิจการส่วนตัวเขาก็ต้องออกไปทำงาน คือไม่สามารถอยู่กับแม่ได้ ดังนั้นมันควรจะต้องมีลูกนะคะ ดูแล เราก็เลยทำหน้าที่ตรงนั้น เพราะว่าเรียนรามมันก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนทุกวันอยู่แล้วเนาะ ก็ไปสอบเอาอะไรเงี้ย ก็โอเคแหละ เราก็ช่วยดูแลแม่ แล้วก็ อยู่ที่นั่นนะคะ อยู่ที่ชัยภูมิ แต่อยู่นานไปมันก็เบื่อเนาะ มันก็จะมีช่วงเวลาเบื่อ เราก็เลยแบบขอพี่ชายช่วยได้โปรดแหละซื้อคอมพิวเตอร์ให้หน่อย ก็รอนานเหมือนกัน แล้วเขาก็ซื้อให้นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มแบบยุคนั้นมันเป็นยุคอินเทอร์เน็ตใหม่ๆเลยมั้งคะ น่าจะอินเทอร์เน็ตน่าจะเริ่มมีได้สักประมาณปี2ปีในช่วงนั้นน่ะนะคะ แล้วเราก็เลย พอมีคอมเราก็เลยไปซื้อแบบ แต่ก่อนมันจะต้องซื้อเป็นแบบ จำไม่ได้มันเป็นการ์ดหรือเปล่า การ์ดอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็มันจะมีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราก็ต่อกับสายโทรศัพท์เอา ตอนนั้นก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ แล้วมันก็จะมี วันหนึ่งแหละที่รู้สึกแบบอยากคุยอยากแชทกับเพื่อนอยากหาเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วช่วงนั้นเราเรียน เอกอังกฤษ เราก็จะชอบแบบสื่อสารด้วยการใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะ <coughs> ก็ สรุปก็เลยเข้าไปใน Yahoo ตอนนั้นมันมี Yahoo Messenger แล้วใน Yahoo Messenger เนี่ยมันจะมีแบบ Yahoo Chat ใช่ไหมคะ มันก็จะมีหลายห้องให้เลือก มันจะมีชื่อห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลือกไปที่ห้อง อิสลามนะคะ จริงๆตอนนั้นไม่ได้สนใจศาสนาอิสลามนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ รู้ว่าพี่สาวเนี่ยเขามีเพื่อนเยอะ แล้วเขาก็มีเพื่อนที่เป็นมุสลิมเยอะ แล้วฟังดูแล้วแบบมีแต่เรื่องราวดีๆนะ เหมือนเพื่อนเพื่อนนางจะเป็นคนดีทั้งนั้นเลย เราก็เลยรู้สึกแบบ ทำให้เราประทับใจไปด้วย เราก็เลยเริ่มแบบอยากรู้จักคนมุสลิมว่างั้นเถอะ แล้วก็ <coughs> ก่อนหน้านั้นก็ มีเพื่อนมุสลิมบางคนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามก็เลยเข้าไปในห้องอิสลาม แล้วก็เข้าไปแชทนั่นแหละค่ะ มันก็จะมีคนหลากหลายเข้ามาคุยคุยแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ add มาที่Yahoo Messenger ส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีอยู่วันหนึ่ง ก็มีคนหนึ่งเนี่ยแชทเข้ามา เขาก็ถามตั้งคำถามว่า "Is that you?" นั่นคุณใช่ไหม ซึ่งมันแบบเป็นการถามที่แบบ ทำให้เรารู้สึกแบบจำอีตานี่ได้ไปตลอดอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการตั้งคำถามที่แปลกประหลาด เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเข้ามา ASL ASL แปลว่า age sex location หมายความว่าอายุ เพศแล้วก็ประเทศสถานที่ที่คุณอยู่อะไรเงี้ย แต่คนนี้จะเข้ามา "Is that you?" ตามด้วยชื่อของเรา ด้วยความที่ KhunTao ใช้ชื่อจริงนะคะในการแชทตอนนั้น แล้วที่น่าประทับใจก็คือชื่อของคนที่เข้ามาแชทเนี่ยจะเป็นสีรุ้งเลยค่ะฮีตั้งแบบเป็นสีรุ้ง แล้วก็ชื่อว่า Galaxy Romeo ดูหวานมากเลยนะคะ ก็ แต่เราก็ไม่ได้สนใจมากนะคะ เราก็คุยกับหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยแชทหลาย ๆ คนแหละ แล้วเขาก็ มาคุยด้วย แล้วจากนั้นก็ add มาในYahoo ส่วนตัวของเรา แล้วเวลาเรา on เนี่ย คนคนนี้ก็จะเข้ามาคุยกับเราตลอด ก็แชทแชทคุยกันตลอดนะคะ ก็ แล้ว ต้องบอกว่าจริง ๆ ระหว่างนั้นน่ะเราไม่ได้คุยกับแค่คนเดียว เราคุยกับหลายคนมีเพื่อนหลายคน แต่คนนี้เรารู้สึกว่าคลิกที่สุด คุยกันแล้วมันแบบ เออเข้ากันได้ มันคุยแล้วมันแบบสามารถคุยได้ต่อเนื่องอะเข้าใจอารมณ์ไหมคะเหมือนแบบเหมือนเราหาเพื่อนอะ <coughs> บางครั้งมันไม่ใช่เพื่อนทุกคนที่คลิกกับเรา แบบบางคนเรานั่งกับเขาแต่แบบ คุยกันต่อไม่ได้อะไม่มีแบบบทสนทนาไม่สามารถไปต่อได้ แต่ว่ากับเพื่อนคนนี้เราสามารถคุยต่อได้ มันก็ถึงคบหากันได้ยาว ก็เหมือนกันกับ ผู้ชายคนนี้ซึ่งก็คือสามีณปัจจุบันนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย KhunTao ก็ไม่ได้อะไรมากเขาอายุ 19 KhunTao อายุ 21 ยังเด็กเขาเด็กมากเลยเด็กกว่า KhunTao มาก อย่างไรก็ตามก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งแบบเริ่มรู้สึกดีเนาะแต่ KhunTao จะไม่ลง detail อะไรมากนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนก็คือจะเล่าคร่าวๆแต่มันก็ยาวอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ ก็มีแบบเราก็ตัดสินใจคบหาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาก็ จริงๆระหว่างที่คุยกันก็ไม่ได้หวานตลอด เราค่อนข้างจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแบบ เอาเป็นว่าแบบ สันดานดิบที่แท้จริงก็เผยอยู่อย่างเช่น ถ้าแบบทะเลาะก็ทะเลาะทะเลาะเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือให้รู้เลยว่าเราเป็นคนนิสัยยังไงค่อนข้างชัดเจน แล้วตอนนั้นถือว่า KhunTao เองและเขาเองก็ยังเหมือนแบบวัยรุ่นหน่อย ถึงจะเลยมานิดนึงแต่มันก็ยังมีความพุ่งพล่านอะไรเงี้ย ก็จะมีความแรงกันอยู่ เราก็ค่อนข้างที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงอย่างไรก็ตามเราก็คุยคบหากันมาเรื่อยๆทางแชทนะคะ มาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนั้นมีเว็บแคมด้วยนะ มีเว็บแคม อุตส่าห์ไปลงทุนซื้อมา ก็คุยกับเขาค่ะ จนกระทั่งคุยจนกระทั่งแบบแม่ป่วยจนแม่เสียนะคะ ภายในปีหนึ่งแล้วก็ KhunTao ก็หางานทำได้ที่กรุงเทพมาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ทำคุยกันมาเรื่อยๆแชทกันมาเรื่อยๆ7 ปีอะค่ะ ทั้งหมด7 ปี แต่ว่าต้องบอกว่าระหว่างนั้นน่ะก็มีทะเลาะกันหนักมากอย่างที่บอกแล้วก็มีดีกันแล้วก็ จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครสนับสนุนค่ะ แล้วตอนที่ KhunTao คบกับเขาอะก็ค่อนข้างที่จะปกปิดเหมือนกันบอกบางคน เพราะเราก็อาย เพราะเขาก็ มันเป็นช่วงยุคแรกๆของอินเทอร์เน็ตเข้าใจไหมคะช่วงแรกๆของการออนไลน์อะใครฟังก็ไม่เชื่อหรอกครอบครัวก็รับไม่ได้ว่าแบบครอบครัวเขาก็รับไม่ได้แบบผู้หญิงคนนี้ต้องหลอกเขาแน่เลย เช่นเดียวกันครอบครัว KhunTao ก็มองว่าผู้ชายคนนี้ต้องหลอกเราแน่เลย ซึ่งมันก็น่ากังวลอยู่แล้ว เราจริงๆเขาก็ไม่ผิดเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังถือว่าเราเป็นเด็ก เราก็ไม่สนหรอก ฉันชอบคนเนี้ย <laughs> ฉันจะคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ถูกต่อต้านเยอะมากค่ะ แล้วก็ต้องเก็บเป็นความลับพอสมควรอะพูดอะไรได้ไม่เต็มปาก เพราะมันดูแบบดูน่าอาย ดูเพ้อฝัน จะปรึกษาเพื่อนก็ ปรึกษาได้ไม่เต็มที่นะ เพราะว่ามัน ก็อย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่เป็นมันเป็นยุคที่ไม่มีใครรับได้อะค่ะ อย่างไรก็ตาม แล้วต้องบอกก่อนว่าแต่ KhunTao เนี่ยรับอิสลามก่อนที่จะแต่งงานนะคะ รับอิสลามตั้งแต่ก็เป็นเพราะเขาด้วยแหละ คือเขาทำให้เราได้รู้จักอิสลามนะ พอคบเขาประมาณ2 ปี 3 ปี ปีที่2ที่3เนี่ย KhunTao เข้ารับอิสลามแล้วก็ ไปเรียนศาสนานะคะ ก็ประมาณว่าไป น่าจะเคยไปถามอะไรในกระทู้สักอย่างก็มีเพื่อนสาวมุสลิมเข้ามาทัก แล้วก็ชวนเราไปฟังบรรยาย จากนั้นเราก็แบบ ศึกษาศาสนาเต็มตัวเลยค่ะ แบบเอาเป็นว่าค่อนข้างจะเคร่งกว่าสามีณตอนนั้นนะคะ เคร่งกว่ามาก แล้วก็ โอเค เล่าต่อ อย่างไรก็ตามนะช่วงเวลานั้นเนี่ยในศาสนาอิสลามเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการคบหากันแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ก็ยากสำหรับ KhunTao เหมือนกันค่ะ ที่จะแบบ ตัดใจหรือว่า จะเลิกลา เราก็พยายามเลิกหลายครั้งแต่ว่ามันก็ยากนะคะ แต่เราก็ คุยกันมาเรื่อยๆแหละแล้วนะตอนนั้นเองต้องบอกว่าสามียังอยู่ที่อียิปต์อยู่ค่ะ เขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ <clears throat> แล้วอนาคตมันยังไม่ชัดเจนเลยอะงานที่เขาทำมันก็ได้รายได้ไม่เยอะ ประเทศอียิปต์ไม่ใช่ประเทศที่เจริญแล้วนะคะ มันค่อนข้างยากอะ จนกระทั่งช่วงปีที่6ที่คบกันนะคะ ที่6ที่7แต่ตอนนั้นน่ะ KhunTao ทำงานแล้วนะ ช่วงปีที่6ที่7โอเค เขาก็ได้งานทำที่UAE ค่ะที่เอมิเรตเขาก็เริ่มมาทำงานที่เอมิเรตเราก็เริ่มเฮ้ยมีความหวังมากขึ้นว่าฝันของพวกเราจะเป็นจริงก็ยังทนคบกันมานานเนาะ ก็ มันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมไอสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าจะได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังแบบคบหาเขาซื่อสัตย์กับเขา นะคะเช่นเดียวกับเขาเหมือนกัน ก็แบบนั้นจนกระทั่งเขาได้ทำงานที่เอมิเรตนะคะตอนนั้นก็เริ่มมีความหวังแล้วแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าปีที่7ค่ะ รู้สึกว่าฮีกลับบ้านฮีกลับไปเยี่ยมบ้านอยู่ดีวันหนึ่งฮีก็ บอกเราว่า ฮีจะไป มั่นหมายกับคนที่ครอบครัวเลือกไว้โอ้ตอนนั้นอกหักมากเลย อกหักสุดๆ เราก็โอเคก็ โอ้ยตอนนั้นแย่มาก <laughs> พูดแล้วก็อายครอบครัวก็คือแบบโอ้ยครอบครัวก็แบบ รับไม่ได้ทำไมสภาพแกเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามก็ นั่นแหละแล้วสักพักเราก็เลิกกัน แต่เมื่อผ่านไปประมาณ5เดือนค่ะ เขาก็แบบกลับมาขอโทษอะ แต่ KhunTao ก็ยังฝังใจอะเนาะเพราะว่าเราคบกับเขาคนเดียวอะ ประมาณนั้นถึงแม้ว่าจะแชทกันก็ตามค่ะ อย่างไรก็ตามระหว่างที่เขาทิ้งเราไปเนี่ย KhunTao ก็ หานะ <laughs> หาผู้ชายจะมาแต่งงานด้วยหาแบบผู้ชายมุสลิมค่ะ ก็ พี่ๆเขาก็แนะนำว่าพี่ๆมุสลิมนะคะพี่ๆมุสลิมมาก็แนะนำว่าให้หาคนแต่งงานด้วยจะได้ ดำเนินชีวิตได้ต่อไปเราก็หาแหละแล้วก็เสนอตรงเสนอตัวแต่ว่าทุกคนปฏิเสธจ้า ก็ เราก็รู้สึกแย่นิดนึงอะแต่ว่าพอมาคิดก็มันก็พอมาคิดถึงตอนนี้มันก็ดีแล้วแหละ เพราะว่า ส่วนตัวนะคะความคิดส่วนตัวก็คิดว่าคนเราควรจะได้แต่งงานกับคนที่เราพอใจ ไม่ใช่ว่าแต่งไปเพื่อแก้ปัญหาบางอย่าง นะคะคืออย่างน้อยถ้าสมมติว่าจะไปแต่งงานกับคนใหม่อย่างเงี้ยอย่างน้อยเราจะต้องรู้สึกโอเคกับตัวเองแล้วไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่โอเคแล้วไปแต่งเงี้ยมันไม่โอเคนะ อย่างไรก็ตามเขาก็กลับมาคุยกับเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบบคราวนี้เราไม่ยอมเราบอกว่าถ้าจะมาคุยแบบนี้นะก็ต้องจริงจังแล้วนะ คือ ไม่คุยเล่นๆน่ะถ้าจะแต่งก็ต้องมาแต่งเลยต้องมาเองด้วยแล้วต้องโทรไปขอโทษพ่อฉันโทรไปขอกับพ่อฉัน ก็บอกเขาอย่างนี้ค่ะ <clears throat> แล้วก็ จนกระทั่งเขาเริ่มแบบ แล้วเขาก็พยายามพิสูจน์ว่าเขามาจริงแน่แล้วเขาก็เลิกกับคู่หมั้นเขาไปนะคะเพราะเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคู่หมั้นคนนั้นน่ะเนาะเขาก็โทรไปหาพ่อเราโดยที่ให้เราเนี่ยแหละเป็นคนแบบเทรนเขาในการ พูดคุยนะคะว่าจะคุยกับพ่อยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นแบบภาษาคาราโอเกะอะค่ะเขาก็ขอพ่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วจากนั้นเราก็โทรไปย้ำกับพ่ออีกทีพ่อที่พ่อเขาก็ ใจเขาก็ไม่ได้โอเคหรอกเราก็รู้เพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยทิ้งเราไปครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เห็นสภาพเราแล้ว <laughs> นะคะ แต่ว่าพ่อก็ เคารพการตัดสินใจของเราก็โอเคถ้าจะแต่งก็มาอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็ เขาก็สัญญาว่าจะมาแต่งในเดือนพฤศจิกาเนาะปี 2010 ค่ะ แล้ว KhunTao ก็รอด้วยความกลัวกลัวมากจริงๆตอนที่เขากลับมาก็กลัวเพราะทุกอย่างมันเหมือนฝันหมดเลยอะ7 ปียังไม่เคยเจอตัวกันจริงๆเลยนะคะไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลย แล้วพอเขาบอกว่าจะมามันก็เหมือนตื่นเต้นแล้วมันก็กลัวว่าแบบเพราะเขาก็ เคยหนีไปจะไปมั่นกับคนนึงมาแล้วเนาะเราก็ ค่อนข้างกลัว แต่ว่า นั่นแหละเขาก็สุดท้ายเขาก็เดินทางมาจนได้เราก็ เอาบอกตรงๆว่าจริงๆก็ทำการ์ดแต่งงานแค่3วันก่อนแต่งเองค่ะแต่ว่าก็ติดต่อกับ ผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมนะคะให้มา แต่งจัดงานแต่งให้เราหน่อยนะอะไรเงี้ยท่านก็มาให้นะคะ ก็ อย่างไรก็ตาม พอสามีมาถึงเนี่ยก็เจอกันครั้งแรกที่ airport นะคะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนสนิท แต่นางเสียไปแล้วก็ เพื่อนสนิทเนี่ยก็พา KhunTao กับสามีเนี่ยเดินทางไปที่ชัยภูมิเพื่อไปพบพ่อและพี่ชายนะคะเพื่อสู่ขออีกทีหนึ่งแต่จริงๆมันก็เหมือนตกลงกันแล้วว่าเราจะแต่งแน่นอนอยู่แล้วเนาะเขาเดินทางมาแล้ว ก็ <laughs> ณวันนั้นพี่ชายก็แบบโอ้ไม่โอเคเลยฮีก็ดูโกรธเคืองอะเนาะ ฮีก็ไม่ได้โอเคหรอกใครมันจะไปโอเคแบบต่างศาสนาตัวเองด้วยแล้วก็ผู้ชายคนนี้เคยหักอกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ว่าพ่อเนี่ยก็โอเคต้อนรับ <laughs> ต้อนรับดี ก็ อย่างไรก็ตามก็ผ่านไปด้วยดีค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาที่กรุงเทพเราบอกพ่อนะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งวันนี้ให้มาด้วยสรุปพี่จำวันผิดวันแต่งจริงเลยไม่มีพ่อไม่มีครอบครัวมาด้วย ก็เศร้านิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็เป็นความดีใจตื่นเต้นอาจจะได้แต่งกับคนที่เรารอคอยแล้วอะตอนนั้นก็ยอมรับตรงว่าลืมทุกอย่าง <laughs> ก็โอเคก็ได้แต่งกันนะคะเดี๋ยวจะใส่รูป วันที่แต่งงานให้ดูนะคะ ก็ได้แต่งงานเอาจริงๆนะวันนั้นตื่นเต้นมากไม่มีกล้อง KhunTao ไม่ได้เตรียมกล้องไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นค่ะเราก็แค่แบบจ่ายเงินค่าห้องอาหารนะคะแล้วก็เตรียมอาหารทุกอย่างแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้มีกล้องเลยแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ทำงานนะคะแล้วก็ มีพี่ที่ทำงานแล้วก็ใครอีกคนที่ถ่ายรูปให้เราก็จะมี2คนที่ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ค่ะก็ต้องขอบคุณ พี่เขามากแล้วก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากนะคะที่อุตส่าห์แบบ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปไว้ให้เพราะไม่งั้นก็คงจะไม่มี รูปวันแต่งงานเลยนะคะพองานแต่งจบไปเราก็ไปฮันนีมูนกันค่ะที่ปายเดี๋ยวใส่รูปปายให้ดูหน่อยนึงเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีก็ happy ค่ะสำหรับ KhunTao ก็ happy การที่ เราได้แต่งงานกับคนที่เราพอใจเราก็รู้สึกดีค่ะ อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่ได้อยู่กันทันทีนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย KhunTao อ่ะยัง ทำงานอยู่นะคะตอนนั้นน่ะทำงานใกล้จะครบ3ปีแล้วคือจริงๆที่รอให้ครบ3ปีเพราะว่า ในองค์กรที่ทำงานเนี่ยคือถ้าทำงานครบ3ปีเราจะได้เงินแบบ เงินก้อนนะคะ เงินก้อนประมาณ3หรือ6เดือนเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ ถ้าเราทำงานครบ3เดือน KhunTao ก็เลยแบบซึ่งมันจะครบเนี่ยคือเดือนเมษามั้งคะประมาณนั้น KhunTao ก็เลยบอกสามีว่าเธอกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวฉันค่อยตามไปรอฉันได้เงินนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย หลังจากนั้นเขาก็กลับมาทำงานที่เอมิเรตส์ใช่ไหมคะ KhunTao ก็ยังอยู่ไทย แล้วสรุปก็ หลังจากนั้นระหว่างนั้นก็โอเคก็ทำงานใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็แชทคุยกันโทรศัพท์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ระหว่างนั้นแล้วก็ขณะเดียวกัน KhunTao ก็ดำเนินเรื่องเอกสารต่างๆเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไป เอมิเรตส์นะคะเดินทางมาเอมิเรตส์เนี่ยแหละ ก็สรุปก็ ทำ พอเราได้เงินทำงานเสร็จแล้วครบ3ปีได้เงินเราก็เริ่มเตรียมตัวที่จะเดินทางค่ะ ก็สรุปได้เดินทางมาวันที่เดือนมิถุนา วันที่5ปี 2011 นะคะก็คือข้ามปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จาก วันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบ11ปีแล้วค่ะก็เกือบ11ปีแล้วอินชาอัลลอฮ์นะ ก็อย่างไรก็ตามอยากจะแนะนำเชื่อว่าอาจจะมีน้องๆหรือใครหลายๆคนพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะกำลังคบกับหนุ่มออนไลน์อยู่แล้วฟังเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลยดูนี่นะเนาะแต่ KhunTao อยากจะเตือนนิดนึงค่ะมันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเจอคนที่แบบ คนที่เขาจะไม่หลอกเราอะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเคสมากแม้จะไม่ว่าจะเป็นประเทศของสามี KhunTao เองหลายๆประเทศอะที่คบกันออนไลน์แต่สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องหลอกลวง ที่คบกันออนไลน์แล้วโอเคแต่งงานกัน แล้วสุดท้ายมีปัญหา คือมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยง เนี่ยพอ KhunTao แบบแก่แล้วอ่ะก็เริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำมันก็เสี่ยงนะแต่ว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะที่เคสของเราเนี่ยมันรอดมาได้จนขนาดนี้แล้วก็หวังว่า จะตลอดไปนะคะอินชาอัลลอฮ์ ก็เลยอยากจะเตือนว่ามันไม่ใช่ทุกเคสที่โอ๊ยมันจะจบ happy ending จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้ happy นะคะไม่ได้ happy ending อะไรเงี้ย คือพอมันแต่งงานมันก็จะเป็นชีวิตอีกแบบนึงแล้วมันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันค่ะมันจะเกินกว่าคำว่า happy อะไรอย่างเงี้ย มันหลายอย่างมากคือ ดังนั้นต้องมีสติอะค่ะ ก็ฟังคนที่ตักเตือนบ้างนะคะแล้วเราก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนทำอะไรเนี่ยต้องปลอดภัยไว้ก่อนอยากจะแนะนำหลายๆคนนะคะอย่างเช่นคนที่คบกันทางออนไลน์เนาะ ก็บางครั้งฝ่ายชายเนี่ยจะชวนฝ่ายหญิงไปประเทศเขาอะคุณต่ออยากแนะนำว่าอย่าไปเลยค่ะคือถ้าเขาอยากจะแต่งกับเราจริงๆอยากจะรู้จักกับเราจริงๆให้เขามาแล้วเวลาเขามาเนี่ยให้ครอบครัวเราอยู่ด้วยให้เขาได้เจอครอบครัวเราด้วยจะดีกว่านะคะเป็นการแบบเพื่อป้องกันตัวเองอะค่ะ ไม่ให้เกิดอันตรายใดๆกับตัวเองไม่ให้เราถูกหลอกนู่นนี่นั่นนะคะคือ ต้อง protect ตัวเองไว้ก่อนต้องได้รู้จักเขาจริงๆก่อนนะคะ แล้วแม้ว่าทางออนไลน์เราอาจจะรู้สึกว่าเราได้เห็นหน้าเขานู่นนี่นั่น มันก็ไม่ได้หมายความว่าหลังกล้องไปเนี่ยเขาจะยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ทุกเคสบางเคสก็ดีจริงก็คบหากันได้เรื่อยมาก็อย่างที่เห็นก็มีอยู่เยอะแยะมากมายแต่โดยส่วนมากก็เป็นเรื่องการหลอกลวงก็มีค่ะดังนั้นก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือการแต่งงานอะเอาจริงๆในความคิดส่วนตัวคุณเต่านะ ไม่ว่าจะออนไลน์รู้จักกันมาแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันคือความเสี่ยงทั้งนั้นแหละเวลาแต่งไปเนี่ยเราจะได้เห็นในมุมนึงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะได้เรียนรู้กันขึ้นอยู่กับว่าเราอะจะอดทนแล้วจะปรับตัวไปกับเขาได้ไหม นะคะคือบางครั้งเนี่ยมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะแล้วก็ ต้องอดทนกันมากกว่าที่มันจะผ่านอะไรไปได้อะค่ะ คือดีที่ว่าอย่างของ KhunTao อะช่วงแรกๆอะ KhunTao เนี่ยโอ้เป็นคนที่แบบ ว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังสามีตามคำสั่งสอนศาสนานะคะ <chuckles> มันก็เลยแบบทำให้เรายอมเขามาตลอดแต่พอแบบเวลาผ่านไปเนี่ยเราเริ่มรู้สึกอะไรที่มันไม่โอเคมันต้องคุยกัน มันต้องชัดเจนอะไรที่เราไม่โอเคเราต้องพูดไม่งั้นเราเก็บกดแล้วมันจะไปไม่รอดมันจะรอดแค่ช่วงนึงแล้วหลังจากนั้นมันจะไม่รอดเลยดังนั้นมันก็เลยต้องแบบคุยกันเคลียร์ทุกอย่าง KhunTao เนี่ยเป็นคนที่มีอะไรคุยนะคะแม้กระทั่งความรู้สึกที่แย่ๆกับใครก็ตาม ที่เกิดกับเขาหรือเกิดกับคนรอบข้าง KhunTao จะเล่าให้เขาฟังแล้ว เขาก็จะด่า KhunTao บ้างแล้วเขาก็จะสอน KhunTao ให้ปรับความคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราจะคุยกันชัดเจนมากค่ะ และอย่างก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเพื่อนเขาก็เคยแนะนำมาก็บอกว่ามีอะไรมันต้องคุยกัน คุยกันตรงๆไปเลย <coughs> อย่างเรื่องที่รู้สึกไม่ดีก็คุยกันให้เขาได้เข้าใจให้เขาได้รู้อะไรเงี้ยไม่ต้องเก็บไว้คือมันไม่ใช่ว่าการที่เราเชื่อฟังสามีคือการยอมทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเราก็ยอม อะไรที่มันไม่โอเคเราไม่เห็นด้วยเราก็คุยได้ค่ะคือสามีภรรยามันต้องใช้ชีวิตด้วยกันไปอีกยาวอ่ะมันต้องคุยมันต้องเข้าใจกันไม่งั้นมันก็จะ ติดอยู่ที่ใจแล้วมันจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไม่มีความสุขมันจะกลายเป็นแบบมีความเกลียดชังกันอยู่ในใจลึกๆด้วยซ้ำนะคะมีอะไรคุยกันดีกว่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่าจะไปต่อกันไม่ได้เราก็ยังได้เข้าใจกันแล้วนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ โอเคพูดยาวเกินกว่าเรื่องของตัวเองเนาะนั่นแหละค่ะคือเรื่องราวที่ว่า
ก็
KhunTao กับสามีพบเจอกันยังไงถ้า KhunTao เล่าสับสนอาจจะแบบมึนงงหรือว่าเนื้อเรื่องกลับไปกลับมาบ้างตรงนี้ก็ต้องขออภัยนะคะเพราะเรื่องมันยาวจริงๆแต่ก็พยายามจะทำให้สั้นที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกก่อนว่า
อา
ตามหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะไม่มีการคบกันเป็นแฟนก่อนแต่งนะคะแต่ว่าเคสของ KhunTao ก็ยอมรับว่ามีการคบหากันก่อนแบบนี้นะคะแล้วมันก็โอเคแล้วก็ได้แต่งงาน ถูกต้อง ไปนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเล่าเพียงเท่านี้นะคะมีอะไรก็ถามมาได้นะคะถ้า KhunTao ตอบได้ KhunTao ก็จะตอบนะคะแต่ถ้าเรื่องบางเรื่องที่ KhunTao ไม่สามารถตอบได้ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะว่าบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ เราอยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ